เรามาถึงหน้าที่ สี่สิบเก้า ข้อที่ เก้า นะครับ โจทย์บอกว่า ป้ามีน้ำเชื่อมอยู่ ห้าเศษหนึ่งส่วนสี่ลิตร เห็นไหม น้ำเชื่อมนะครับ ห้าเศษหนึ่งส่วนสี่ลิตร ใช้ทำขนม ครั้งละ ครั้งละนะครับ เศษเจ็ดส่วนแปดลิตร ป้าใช้น้ำเชื่อมทำขนมทั้งหมดได้กี่ครั้ง อ้าว ลองดูวิธีคิดนะครับ จากข้อมูลที่เขาให้เรามา เราจะเขียนเป็นสมมุติว่าอันนี้เป็นหม้อเก็บน้ำเชื่อม เขียนเป็นสี่เหลี่ยมนี่แหละ ไม่ต้องเขียนอะไรยุ่งยากนะครับ หม้อเก็บน้ำเชื่อม หม้อเก็บน้ำเชื่อมของป้ามีขนาดเท่ากับเท่าไหร่ครับ ป้ามีน้ำเชื่อม ป้ามีน้ำเชื่อม ห้าเศษหนึ่งส่วนสี่เป็นลิตรนะ เป็นลิตร นะครับ จากนั้นใช้ทำขนมครั้งละเท่าไหร่ครับ ครั้งละเศษเจ็ดส่วนแปดลิตร แสดงว่าอะไรครับ แสดงว่า จากน้ำเชื่อมที่เรามีอยู่เนี่ย นะครับ เขาจะมีการแบ่งออกไปใช้ น้ำเชื่อมแบ่งออกไปใช้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ครั้งละเศษเจ็ดส่วนแปด ฉะนั้นเราจะทำการเขียนแบ่งมา แบ่งออกได้หลายครั้งเลยครับ แบ่งออกได้หลายครั้ง แต่ละครั้งเนี่ย ตรงเนี้ยครับ เท่ากับ เศษเจ็ดส่วนแปดลิตร นะฮะ ใช้ทำขนมตรงนี้นะครับ ใช้ทำ ขนม ครั้ง ละเศษเจ็ดส่วนแปดลิตร ปัญหาของโจทย์ก็คือ โจทย์ให้เป็นเศษส่วน แล้วก็เวลา จะหารก็หารด้วยเศษส่วนอีก ทำไมถึงบอกว่าหาร มันคือการแบ่งใช้นั่นเองครับ ป้ามีเท่านี้นะฮะ สมมติว่าอาจจะบอกเป็นจำนวนเต็มก็ได้ ใช้ป้ามีน้ำเชื่อมอยู่ห้าลิตร แล้วก็แบ่งใช้ครั้งละหนึ่งลิตร ฉะนั้นการแบ่งก็คือการหารถูกต้องไหมครับ เพียงแต่ว่าอันนี้ไม่ใช่ห้าลิตรแล้วนะครับ เป็นห้าเศษหนึ่งส่วนสี่แล้วไม่ใช่หนึ่งลิตรครับ เป็นเศษเจ็ดส่วนแปดลิตร ฉะนั้นเมื่อเราได้ข้อมูลนะครับ ตามภาพเราเขียนออกมาตามภาพได้แล้ว เราก็สามารถจะรู้ได้แล้วครับว่า สิ่งที่เขาต้องการที่จะให้เราหาก็คือจำนวนครั้งเนี่ย เราสามารถหาได้ด้วยวิธีการนำเอา น้ำเชื่อมที่มีตั้ง แล้วก็หารด้วยจำนวนครั้งที่เราใช้มาหารด้วยจำนวน ที่เราใช้ในแต่ละครั้ง นะครับ หารด้วยจำนวนที่เราใช้ในแต่ละครั้ง เราก็จะรู้จำนวนของ อ่าจำนวนครั้งนะฮะในการใช้น้ำเชื่อมนะครับ ว่าป้าเขาจะใช้น้ำเชื่อมกี่ครั้งแล้วมันถึงจะหมดไปนะครับ เราก็มาเขียนวิธีทำครับ วิธีทำ บอกสิ่งที่เรารู้ครับ วิธีทำ เรารู้ว่าอะไรครับ ป้ามีน้ำเชื่อม อ่า เท่าไหร่นะตะกี้จำไม่ได้ละ ห้าเศษหนึ่งส่วนสี่ใช่ไหม ห้าเศษหนึ่งส่วนสี่ ลิตรนะครับ ต่อไปก็คือป้าใช้ไปครั้งละนะครับ ป้าใช้ทำขนมครั้งละเท่าไหร่นะ เจ็ดเจ็ดส่วนแปดใช่ไหม เศษเจ็ดส่วนแปดลิตร นึกถึงจำนวนเต็มก็ได้ ป้ามีน้ำเชื่อมอยู่ห้าลิตร และใช้ทำขนมไปครั้งละหนึ่งลิตร ก็จะเอาเจ็ดตั้งแล้วก็หารด้วยด้วยหนึ่ง แต่ครั้งนี้มันเป็น ห้าเศษหนึ่งส่วนสี่ลิตร แล้วก็ใช้ไปเจ็ดส่วนแปดลิตร อ่า มันก็จะเป็นห้าเศษหนึ่งส่วนสี่หารด้วย เศษเจ็ดส่วนแปดนะครับ ฉะนั้นเราจะต้องมาสรุปในบรรทัดต่อมาว่าดังนั้นป้าใช้ไป อ่ะ ดังนั้น ดังนั้นอะไร ดังนั้นป้าใช้น้ำเชื่อมได้ทั้งหมด ได้เท่ากับ เอาตัว จำนวนลิตรทั้งหมดตั้ง แล้วก็หารด้วยจำนวนแต่ละครั้งที่ใช้ นะครับ ก็ได้เท่ากับเท่านี้นะครับ ซึ่ง นะครับ เราจะทำการคำนวณด้วยก็ต้องทำการแปลงให้กลายเป็นจำนวน อ่า โทษที เราก็ต้องแปลงให้เป็นเศษเกินก่อนใช่ไหม อันดับแรกที่เราทำกันเสมอ ก็จะได้ ห้า สี่ ยี่สิบ นะครับ บวกหนึ่งเป็น ยี่สิบเอ็ด ส่วนสี่ หารด้วยเท่าไหร่ครับ เหมือนเดิมก่อนนะครับ เหมือนเดิมเจ็ดส่วนแปด เป็นครั้งนะครับ ต่อมาเราทำอะไรครับ เรา แปลงให้กลายเป็นการคูณนะครับ แล้วก็ กลับเศษเป็นส่วน จำได้อยู่นะ จากนั้นเราเขียนให้อยู่ในรูป รูปนี้ทำให้ความให้มันเป็นความเคยชิน อ่า เราจะได้ทั้งหมดกี่ครั้งครับ เอามาตัดกันก่อนแล้วกัน เอามาตัดกันก่อน เอาเจ็ดตัด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด นะครับ แล้วเราก็เอาสามมาคูณแปดครับ ยี่สิบสี่ ตรงนี้จะเป็น ยี่สิบสี่ ส่วนสี่ ยี่สิบสี่ หารสี่ได้เท่าไหร่ครับ สี่ หก ยี่สิบสี่ ฉะนั้นป้าจะใช้ได้ทั้งหมด หก ครั้งครับ ตอบ หก ครั้ง โอเคครับ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เรารู้แล้วครับว่าป้ามีน้ำเชื่อมเท่านี้ใช้ไปครั้งละเท่านี้จะต้องหารกัน นะครับ ก็เอา ตัวเศษส่วนจำนวนน้ำเชื่อมที่มีทั้งหมดกับการใช้ในแต่ละครั้งมาหารนะครับ แล้วทำตามขั้นตอนตามปกติ นะครับ เป็นอันว่าเรียบร้อยนะครับสำหรับหน้าที่ สี่สิบเก้า เราไปกันที่หน้าที่ ห้าสิบ เลยนะครับ